สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนในวิดีโอนี้นะคะทรายจะมาอธิบายระบบของโหมด Festival ซึ่งมีทั้งหมด สาม แบบก็คือ Festival Main Stage Battle Stage แล้วก็ Jam Stage และ Festival Pass เนี่ยมันคืออะไร เราจะทำยังไงให้ได้แต้มเยอะๆ เพื่อที่จะเก็บของรางวัลให้ครบ เดี๋ยวเรามาดูกันทีละส่วนแล้วกันนะคะทรายขอเริ่มจาก Festival Pass แล้วกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย Fortnite Collab กับ Metallica แล้วก็มีความยิ่งใหญ่อลังการมากๆ เป็นการ Collab ที่ทรายเรียกว่าเล่นมา Festival เนี่ย สี่ ซีซั่นใช่ไหมคะ อันนี้ก็เป็นซีซั่นที่ล่าสุดทรายรู้สึกว่าซีซั่นเนี้ยเป็นอะไรที่ตื่นตาตื่นใจมาก แล้วก็น่าจะมีหลายๆคนที่ไม่เคยเล่นโหมดนี้มาเปิดใจลองเล่นดูเพราะว่า Metallica เดี๋ยวไปดูที่เอ่อ Festival Pass จะบอก Battle Pass มันชินปากนะ เพราะว่าเราเล่น Battle Royale เป็นปกติก่อนอื่นนะคะ เวลาที่อยู่โหมดไหนก็ตามเนี่ย ให้มาที่ Festival ก่อนนะคะ ถ้าเราจะดู Festival Pass เนี่ย เราเข้าจากเอ่อ Festival ไหนก็ได้นะคะ สมมุติว่าทรายเข้ามาที่ Jam Stage อะน้องคุยอะไรส่งของขวัญมา โอเค เอาเป็นว่าพี่เปิดกลางไลฟ์ไอ้กลางตรงนี้เลยแล้วกันนะคะอ้า emote นี้มันมาตอนไหนเนี่ย อันนี้เป็นหนึ่งใน emote ที่ทรายอยากได้มากๆที่สุดเลย รู้ไหมคะ มันมาขายสองรอบแล้ว แล้วทรายก็ไม่รู้ว่ามันมาค่ะ โอ้ขอบพระคุณน้องคุยอะไรมากๆเลยนะ อ่ะ equip ไปเลยละกัน ใส่ไปก่อนนะ โอเค กลับมาที่โหมด Festival ของเรานะคะ สมมุติว่าเราอยู่โหมดอะไรก็ตามนะคะ แล้วเพื่อนๆอยากจะเข้าไปเช็คพวก Quest แล้วก็ Festival Pass นะคะ สามารถเข้าได้จาก Battle Stage Festival Jam Stage หรือว่า Main Stage ก็ได้ สมมุติว่าเราไปที่ Battle Stage แล้วกันนะ กด Select เลยค่ะ อ่ะ มันเปลี่ยนมาแล้วเนี่ย เพื่อนๆก็จะเห็น Festival Pass นะคะ กดเลย ทีนี้พอมาแล้วใช่ป่ะ เพื่อนๆก็จะเห็น Festival Pass ปัจจุบันซึ่งมันจะบอกว่าปัจจุบันนี้คือซีซั่นที่เท่าไหร่ แล้วก็เราอยู่ในสัปดาห์ที่เท่าไหร่ของซีซั่นนั้นๆนะคะ และมีใครเป็นศิลปินที่มา collab กับซีซั่นนี้ ซึ่งซีซั่นที่ทรายกำลังอัดคลิปก็เป็นซีซั่นที่ สี่ เป็นการ collab กับ Metallica นะคะ ตรงนี้เนี่ยมันจะมีของรางวัลอยู่ สอง แถวนะคะ ซึ่งลักษณะก็จะเหมือนกับ mini pass อื่นๆเลยค่ะ ก็จะเป็นของแถวบนเนี่ยเป็นของฟรีนะคะ สามารถรับได้ฟรีเลยไม่ว่าจะเป็นเอ่อพวก loading screen อันนี้เป็น aura เป็น emote นะคะ emoticon แล้วก็ไอเทมกีตาร์ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเล่น festival เนาะสามารถเปลี่ยน skin พวกนี้ได้ และแถวล่างเนี่ยเราจะสามารถรับได้ถ้าเกิดว่าเราทำการอัปเกรด pass นะคะ การอัปเกรด Pass เนี่ย มันจะใช้ V-Bucks ราคา หนึ่งพันแปดร้อย เท่านั้นเอง เพื่อนๆลองคิดนะคะ metallica ทั้งวง หารสี่เนี่ย มันยังไม่ถึง skin ละ ห้าร้อย เลย แล้วก็มีของอื่นๆที่คุ้มค่ามากๆ เมื่อก่อนที่มี Lady Gaga มี Weeknd มี Billie Billie Eilish อะค่ะ สามคนเนี้ย คนละพันห้า เอ้ย คนละพันแปดนะ แต่ว่า metallica ทั้งวงทุกคนพันแปด อันนี้เป็นสไตล์ที่จะเป็นเหมือนกับว่าเป็นมนุษย์นิดนึง แต่ถ้าเกิดว่าเป็นสไตล์ที่ใส่ใส่อยู่อันเนี้ยก็จะเป็น skin ที่ขายในช็อปนะคะ ตัวละพันห้า แล้วก็ถ้าเกิดว่าซื้อเป็น bundle เนี่ยจะเป็น สามพันสี่ นะคะ สามพันสี่ เนี่ยเห็นไหมคะ อันนี้พันห้า แต่ว่าถ้าเกิดเป็น bundle เลยก็จะ สามพันสี่ มีของอื่นด้วยนะ ไม่ใช่มีแค่ skin สี่คนนี้ ก็จะมี glider กระเป๋ากระเป๋า แล้วก็อันนี้ก็กระเป๋าเหมือนกัน ส่วนอันนี้ก็เป็น skin ปืนนะคะ กลับมาที่ Festival Pass กันนะคะ Pass แต่ละช่องเนี่ย เพื่อนๆจะเห็นว่ามันมีคะแนนบอกอยู่ คะแนนพวกนี้เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นการ ถึงปุ๊บได้อัตโนมัติไม่ต้องมากดแลก ไม่ว่าใครจะเล่นไปได้เท่าไหร่ก็ตามนะคะ พอคะแนนถึงปุ๊บกลับมาล็อบบี้มันจะปลดล็อกให้อัตโนมัติ ไม่ต้องคอยมากดแลกเหมือนดาวใน Battle Pass นะคะ แล้วก็เราจะปลดล็อกได้ยังไงอ่ะเดี๋ยวไปดูวิธีการปลดล็อกกันเลย อันนี้ก็คือการอัปเกรดนะคะ กดที่ตรงนี้หนึ่งครั้งปุ๊บ มันก็จะบอกรายละเอียดนะคะ ว่าเราจะเราจะได้อะไรบ้าง อย่างการปลดล็อกอันนี้เนี่ย เราจะได้ skin ลาทันทีเลยนะคะ ส่วน skin คนอื่นๆจะต้องใช้แต้ม ค่อยๆเก็บแต้มเพื่อทำการปลดล็อกไปนั่นเอง อาจจะใส่กด confirm purchase แล้วการใส่มีอยู่ เจ็ดพันสามร้อย เหลือเท่าไหร่หน้า หกพันห้าร้อย หรือเปล่า โอเคค่ะทรายก็ จะได้ skin อ่ะตอนนี้ใส่ skin สองคนแล้วเพราะว่าแต้มใส่ถึงแล้วแน่ๆเลย อ่ะใช่นะคะ คนนี้ก็จะอยู่ที่ช่องที่สองนั่นเอง แล้วก็ skin เจมส์เนี่ยนะคะ ก็จะได้เป็นคนสุดท้ายเป้าหมายคือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน แต้ม ณวันที่ทรายอัดคลิปเนี่ย มันเป็นวันที่สองนะคะ วันแรกทรายทำแต้มไปแล้ว สามพันสี่ร้อย แต้ม แปลว่า มันทำได้ไวแล้วก็ทำได้ไม่ยากนะคะ หมื่นหนึ่ง ทรายจะบอกเลยว่า หมื่นหนึ่ง เนี่ย เล่นทุกวัน วันละ อาจจะ Battle Stage หนึ่งรอบ แล้วก็ไปเล่นเอ่อ Festival Main Stage อีกหนึ่งรอบนะคะ ก็ประมาณ สี่ เพลง เอ่อ แปด เพลงนะคะ ถ้าเกิดว่า Battle Stage เพื่อนๆสามารถเข้าไปรอบสุดท้ายได้ ก็จะประมาณ แปด เพลง เราก็จะได้ต่อวันเนี่ยค่อนข้างเยอะแป๊บๆเนี่ย หมื่นหนึ่ง ก็ปลดล็อกได้แล้วนะคะ หรือถ้าใครไม่อยากจะแบบเอ๊ะ รู้สึกว่าขี้เกียจรออยากได้ของเลยอะ กด buy reward ได้นะคะ ช่องละ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะ กดเลือกได้เลยเนี่ย เราจะเอากี่ช่องก็แล้วแต่เลยค่ะ โดยมันจะคำนวณมาให้เห็นไหมคะ แต่ว่าใจอยากจะบอกว่าไม่ต้องใจร้อนก็ได้ ถ้าเกิดว่าใครใจร้อนกด V-Buck ได้ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ใจร้อนสามารถค่อยๆเล่น ค่อยๆเก็บได้หมื่นหนึ่งถึงแน่นอน เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะเก็บหมื่นหนึ่งเป็นอย่างน้อยเนี่ยได้ยังไงบ้าง อ่า เดี๋ยวเราไปดูที่ Quest นะคะ Quest มันคือหัวใจหลักของทุกๆโหมดแหละในการที่จะเก็บแล้วก็เอาไปแลก mini pass นะคะ ของรางวัลพวกนี้ กดที่ Quest นะคะ Quest สิ่งที่เราต้องทำเนี่ยมันมีอยู่หลายอย่างมากเลยเพื่อนๆเลือกทำอันไหนก็ได้ทำอันไหนก่อนก็ได้ที่ชอบ แต่ส่วนใหญ่แล้วเราจะต้องทำแทบทุกอันนะคะ โดยหลักๆแล้วนะคะ เราต้องทำ Daily Quest Daily Quest เนี่ยมันดูเหมือนว่าแบบ เออ ได้ห้าเองเหรอ จริงปะได้ห้าแต่ว่า เอ่อ Daily Quest เนี่ยนะคะ มันจะไป ได้ ถ้าเกิดว่าเราทำเราทำ Daily Quest เนี่ย คะแนนตรงนี้น้อยจริง แต่ว่าเราจะไปได้ตรง Milestone เห็นไหมคะ Milestone ตรงนี้ stage ที่ ห้า บอกว่า complete daily quest ถ้าเกิดว่าเราทำครบ สิบหก อันใช่ไหมคะ ก็จะได้ เก้าสิบห้า ทรายเนี่ยขาดอีก สี่ อัน เพื่อนๆดูนะ Quest มันค่อนข้างง่าย ก็จะเป็นแบบ เอ่อ เล่นกลอง เล่นโน้ตให้ได้ ห้าร้อย ตัว แล้วก็เล่น vocal ก็คือร้องนะคะ ร้องนำก็ ห้าร้อย ตัวอะไรแบบนี้ เพื่อนๆสามารถเลือก quest ที่ตัวเองชอบได้ เพราะว่าบาง quest เนี่ยอาจจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ บาง quest เพื่อนๆอาจจะแบบเฮ้ยมันยากไปหรือเปล่า เราไม่ค่อยถนัดเครื่องดนตรีนี้เลย เราก็เลือกแต่ quest ที่มันดูง่ายๆนะคะ พอ quest หนึ่งหมดไปพอกลับมาล็อบบี้แล้วเนี่ย มันก็จะมี quest ใหม่มาแทนที่ เราก็ขยันทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็คะแนนที่ได้จาก main เอ่อ milestone เนี่ย มันก็จะไปเพิ่มให้ใน Festival Pass ทีนี้ได้ milestone เนี่ยนะคะ มันก็จะมี quest อยู่ หลายแบบนะคะ อย่างอันแรกเนี่ย complete daily quest ก็คืออย่างที่ทรายบอกไปว่าเล่น daily quest นะคะ ก็ให้ทำ quest รายวันเนี่ยนะคะ daily quest แล้วก็อันนี้ earn stars in any instrument ก็คือเราเล่นเนี่ยตั้งใจเล่นให้ได้ดาวในเครื่องดนตรีอะไรก็ได้ เขาไม่ได้บอกด้วยนะคะว่าความยากอะไรเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าอยากทำแบบชัวร์ๆก็ easy ก็ได้ แล้วก็เก็บดาวเยอะๆ แล้วแต่นะคะ อันนี้ earn star playing new or feature song เราเนี่ยจะต้องเล่น เราจะต้องเล่นโดยที่ได้ดาวจากเพลงที่เป็นเพลงใหม่หรือว่าเป็นเป็นเพลง feature ค่ะ เพลงใหม่ก็จะเป็นเพลงที่เพิ่งเข้าใน shop อย่างเช่นช่วงนี้ก็จะเป็นเพลง Metallica ซึ่งเป็นเพลงใหม่ค่อนข้างที่จะมีคนเลือกเยอะ แล้วก็ยาวนานเพลงใหม่เนี่ยข้อดีคือเราไม่ซื้อก็เล่นได้นะคะ เพลงใน festival เนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ซื้อแล้วก็เวลาที่เข้าไปเล่นเนี่ยเราจะมีเพลงให้เลือกไม่ค่อยเยอะแต่เพลงใหม่และ feature song เนี่ยมันจะขึ้นมาให้เราเลือกแม้ว่าเราไม่ได้ซื้อก็ตาม และอันนี้ Survive Rounds in Battle Stage Survive Round in Battle Stage เนี่ยเราจะต้องไปเล่น Battle Stage แล้วก็เข้ารอบ เข้ารอบหนึ่งรอบก็นับเป็นหนึ่งหน่วย การเล่น Battle Stage เนี่ยมันจะมีทั้งหมด สี่ รอบต่อการเข้าไปเล่นหนึ่งครั้งนะคะ โดยมันจะตัดรอบทุกทุกครั้งเนี่ยจะมีคนถูกคัดออกแล้วก็รอบสุดท้ายจะเหลือแค่ สี่ คนแปลว่าเราก็สามารถที่จะ ค่อยๆเก็บไปทีละนิดทีละนิดได้ สมมติว่าเพื่อนๆแบบเล่นไม่เก่งเลยอ่ะแบบไม่เก่งเลยอะค่ะ ตกรอบตลอดอย่างน้อยๆเนี่ยเราก็ได้สักหนึ่งรอบแหละใส่ว่ามันต้องได้สักหนึ่งรอบนะต่อครั้ง ถ้าเกิดว่าตกรอบแรกเลยก็กลับมาล็อบบี้เข้าไปเล่นใหม่นะคะ ไม่จำเป็นต้องรอ ทีนี้ Available in Festival Main Stage เพื่อนๆจะเห็นว่า Quest เนี่ยมันเป็นสีเทานะคะ ซึ่ง มันแปลว่าอะไร มันแปลว่ามันทำในโหมดนี้ไม่ได้ เพราะเราเล่นใน Festival Battle Stage นะคะ ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนไปเล่นเป็น Main Stage ปุ๊บ อันนี้ Main ยังอ่ะ โอเค Main Stage แล้ว ก็จะเห็นว่า Quest เนี่ยมันขึ้นมา เดี๋ยวเดี๋ยวมันยังเป็น Main Stage ใช่ไหมโอเค โอเค อ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ อ่า โอเค Quest มันก็จะขึ้นมาแล้วค่ะ เมื่อกี้มันเหมือนมันไม่ขึ้น อ่ะ มันจะขยับมาค่ะ Quest ไหนที่โหมดปัจจุบันที่เราเลือกอยู่เนี่ยทำได้ มันก็จะขึ้นมา ส่วน Quest ไหนมันทำไม่ได้ มันจะแสดงเป็นเทาๆ แล้วก็จะมีสีชมพูบอกเลยว่าเราทำได้ที่โหมดไหนนะคะ Earn Band Star with Earn Band Stars with others ก็คือเราจะต้องไปเล่นกับคนอื่น เวลาที่ไปเล่น Festival สำหรับ Main Stage นะคะทรายแนะนำว่าอย่าไปคนเดียวให้กด fill ไปตลอดนะคะ เพราะว่าเราต้องการทำ Quest อันนี้แหละ ไอ้ Quest Earn Band Star เนี่ย เราจะต้องไปช่วยกันเล่นแล้วก็ให้ได้แต้มเยอะๆ แต้มรวมของวงเยอะๆ ยิ่งได้แต้มเยอะเราก็จะได้ดาวเยอะ แล้วก็พอได้ดาวเยอะใช่ไหมคะ เพื่อนๆก็จะได้มาปลดล็อกแต้มตรงนี้ของทรายเนี่ยอยู่ที่ stage สี่ ก็คืออีกดาวเดียวอ่ะจะได้แล้ว แต่ว่ารอบนั้นเพลงมันยากนะคะ ก็เลยไม่ไหวกัน เนี่ยค่ะ ก็ เก้าสิบห้า ก็ยังดูเหมือนน้อย แต่เพื่อนๆคิดดูนะคะ อันนี้มัน ยี่สิบ stage เอ่อ ยี่สิบ stage ถ้าเราทำได้ทั้งหมดเนี่ย เอา เก้าสิบห้า คูณ ยี่สิบ มันก็ได้เยอะอยู่ ซึ่งมันได้เท่าไหร่นะ มัน พัน พันเก้า พันเก้าป่ะคะ พันเก้าเนี่ย คิดดูนะ พันเก้า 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 มันก็จะเป็นหมื่นแล้ว และไหนจะเป็นทีละห้า ทีละห้า พวกนี้อีก แล้วก็ milestone มันมีอะไรอ๋อมันมี weekly ด้วย เออใส่ลืมไปเลย weekly quest นะคะทุกคน weekly quest เนี่ยจะมาสัปดาห์ละ หนึ่ง ครั้ง และมันจะเปลี่ยนไปไหมใส่เข้าใจว่าเปลี่ยนบางอันน่าจะเป็นการแบบไม่ซ้ำอะค่ะ แต่บางอันก็อาจจะเหมือนเดิมตลอดนะ แต้มเนี่ยได้เยอะมากนะคะ ได้หกร้อย เพื่อนๆคิดดูดิ อันนี้คือหกร้อยแล้วนะ แล้วก็เนี่ยใส่มาเล่นวันแรกใช่ไหมคะ ใส่มาเล่นไปวันแรกใส่ได้ สามพันสี่ร้อย แล้ว เพราะว่าใส่ทำ quest ที่เป็น เอ่อ daily ไปเยอะ ทำให้ตรง my milestone น่ะใส่ขึ้นเยอะเห็นไหมคะ daily เนี่ยใส่ไป stage ที่ห้าแล้ว แล้วก็อันอื่นก็แบบ สี่ หก แปด เนี่ยมันโหมันได้ง่ายค่อนข้างง่ายมาก แต้มใครที่กังวลว่าอุ้ยจะได้ไม่ได้บอกเลยว่าได้แน่นอนนะคะ ขอบ เอ่อ ขอให้ทุกคนมั่นใจ แล้วก็ทีนี้นอกจากตรงนี้แล้วเนี่ยก็ยังมีของรางวัลอื่นๆด้วยนะคะ ดูตรงนี้ ดูตรงนี้นะคะ อันนี้เป็นเฉพาะ quest เฉพาะของ Metallica ก็คือว่าเราจะต้องทำที่มันขึ้นมาเนี่ย ที่มันขึ้นมา quest อะไรก็ได้นะคะ อะไรก็ได้ขึ้นมาโดยที่ให้ครบทั้ง เจ็ด แล้วก็ สิบสี่ อันของรางวัลก็จะเป็นตามนี้ แต่ว่า เอ่อ quest เนี่ยมันก็จะค่อยๆได้เป็น stage stage แล้วก็ใส่เข้าใจว่ามันจะค่อยๆเข้ามาด้วยนะ เข้าใจว่าเป็นแบบนั้นนะคะ คือมันยังไม่ได้บอกว่า quest ใหม่จะมาเมื่อไหร่ แต่ว่าอันนี้มีแค่สี่ stage ถ้าเกิดว่าไซเล่นก็ครบใช่ไหมคะ ก็จะได้ เอ่อ สาม สี่ ก็เป็น แปด อันนะคะ เพราะมันมี สอง อันมันถ้าจะไม่ผิด แล้วก็อันนี้เราน่าจะต้องเล่น metallica เพลงของ metallica อย่างเดียว quest ให้ทำอะไรก็ทำตามนั้นนะคะ ตรงนี้ wristband quest อ่า wristband quest เนี่ยก็เป็นของสำคัญแม้ว่าจะไม่ได้เกี่ยวกับ Festival Pass เลยก็ตาม แต่ถ้าใครอยากได้ของที่ limited limited นะคะ แนะนำว่าให้มาดูอันนี้ด้วยอย่าลืมนะคะ อันนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็น quest ที่แบบว่าเราต้องไล่ทำแบบอัดอัดอัดทำ แต่มันเป็นลักษณะที่เราทำไป เรื่อยๆ เดี๋ยวเราก็จะได้ค่อยๆได้มาเอง อันนี้เห็นไหมคะ complete milestone quest stage ก็เราจะต้องทำ quest milestone stage ให้ครบใส่ทำไปแล้ว ยี่สิบสอง ก็คือ milestone มันจะมีอยู่หลายอันนะคะ กดที่ milestone ก่อน อ่ะ เนี่ยก็จะมีพวกเนี้ย คือทำไปได้เท่าไหร่เนี่ย มันก็จะไปขึ้นที่ ramp it up อัตโนมัติ เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ wristband wristband ขออภัยค่ะ <laughs> ขอ ขอกลับไหว้ทุกคน wristband นะคะ wristband ก็หลักๆก็คือว่ามันจะให้เราค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆนั่นแหละ แล้วก็ของพวกนี้จะค่อยๆปลดเอง แต่ว่าไซก็บอกตามตรงว่าคนที่เล่น เก่งกดเก่งกว่านะคะ เขาจะได้ของรางวัลได้แต้มไวกว่ากว่า กว่าคนที่ไม่ค่อยเก่งอะ่ะ อย่างทรายอะถือว่าเป็นผู้เล่นระดับที่กลางไปทางต่ำนะคะ คิดดูนะคะทรายเป็นผู้เล่นที่กลางไปทางต่ำเนี่ยทรายยังทำแต้มได้ สามพันสี่ร้อย แล้วเลยในวันแรก ดังนั้นคนที่เก่งๆเนี่ยอาจจะได้สัก สี่พัน ห้าพัน แล้วก็ได้แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเขาจะได้แต้มไวได้ง่ายกว่าพวกเราแน่นอนนะคะ แต่ทุกคนสามารถไปถึง หมื่นหนึ่ง แน่นอน ของรางวัลของรางวัลพวกนี้เนี่ยเข้าใจว่าไม่มีไม่มีขายนะ แล้วก็ถ้าใครอยากได้ก็ต้องพยายามเก็บไอตัวกำไลข้อมือไปให้ได้เองอะค่ะ เนี่ยต้องเก็บแบบ wristband ให้ได้ แต่การเก็บ wristband มันง่ายอยู่แล้วนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมอันนี้ก็คือทำ milestone ให้ได้ stage แบบเพิ่มไปเรื่อยๆอะค่ะ ถึงได้กี่อันก็ค่อยๆเพิ่ม พอปลดอันนี้ก็จะมีเพิ่มขึ้น แล้วก็ complete weekly quest ซึ่งเราก็ต้องทำอยู่แล้ว เพราะว่าเราอยากได้แต้มถูกไหมคะ พอเราทำอันนี้เสร็จใช่ไหม มันก็ได้ได้แต้มมา เอ่อ ได้ เอ่อ wristband มา ก็จะค่อยๆปลด เราก็จะได้เป็นอันนี้เป็น emote เนาะ น่าจะเป็น emote แล้วก็เป็น skin ไอ้ skin ของเครื่องดนตรีพวกเนี้ยทรายยังไม่เคยเห็น เขาเอามาขายนะ ยังไม่เคยเห็น ไม่รู้ว่าในอนาคตจะขายหรือเปล่านะ อันนี้ก็ earn festival points ก็คือการทำแต้ม festival point ให้ได้นั่นเอง ซึ่ง festival point เราก็ต้องทำอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นของรางวัลเสริม ซึ่งเป็นของรางวัลเสริมที่สวยงามแล้วก็ดีด้วย อ่ามาตรงนี้นะคะ Festival Pass Bonus Rewards ก็พูดง่ายๆเลยอะค่ะ มันคือ Bonus Reward เป็นเหมือนกับสไตล์ของกีตาร์ที่อยู่ช่องหมื่นหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือกีตาร์ ฟรี กีตาร์ฟรีที่ชื่อว่า Slurp Buster ไม่ว่าใครก็ตามที่ เล่นโหมด Festival แต้มถึงหมื่นหนึ่งก็จะได้สไตล์ เอ้ย ได้กีตาร์ตัวนี้เป็น skin กีตาร์ใช่ไหมคะ เสร็จแล้วถ้าอยากได้สไตล์เพิ่ม เนี่ยก็จะต้องทำแต้มให้ถึง สองหมื่น สองหมื่น เอ่อ สองหมื่นอะไม่ยากเพราะว่าจบตอน Billie Eilish เนี่ยทรายก็ได้ประมาณ สองหมื่น กว่าทรายคิดว่าคนที่เล่นทุกวันอย่างน้อยๆ เล่นวันละหนึ่ง หนึ่งโหมดอะคุณจะเล่นเอ่อ Battle Stage ก็ได้ หรือว่าจะ Festival ก็ได้สามารถสามารถทำได้นะคะ ยิ่งถ้าเกิดว่าเล่น Battle Stage หนึ่ง หนึ่งรอบ แล้วก็ Festival Main Stage หนึ่งรอบเนี่ย ถึงแน่นอนนะคะ ถึงแน่นอน สองหมื่น พยายามทำ quest เยอะๆ ถึงค่ะถึง เพราะว่าตอนจบคราวที่แล้วใส่ประมาณ สองหมื่น กว่านะ สองหมื่น กว่าเลยขนาดทรายเล่นไม่เยอะ เพราะว่าเวลาทรายเล่นใช่ไหมทรายก็จะไลฟ์แล้วก็เล่นกับน้องๆที่เขามาดูอ่ะก็จะเล่นไปช่วงแบบท้ายๆของไลฟ์ก็ประมาณสักรอบสองรอบแค่นั้น แล้วก็ไม่ได้ไปเล่นนอกรอบอะไรเท่าไหร่อยู่แล้ว เพราะว่าเป็นคนที่แบบกดเกมคนเดียวมันก็เหงาเนอะเกมพวกนี้มันมีเพื่อนคุยมันก็จะสนุกกว่า ก็ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ยังมีอันนึงคือ Ramp It Up ปะอ่าโอเค Ramp It Up อันนี้เดี๋ยวนะคะ ขอดูแป๊บหนึ่งอ่า Ramp It Up เนี่ย มัน มันยากหน่อยนะใช้ใช้พูดจริง มันยากหน่อยนะ เพื่อนๆเห็น stage เก้าไหมคะ อันนี้ Gold Star at any song on expert difficulty ก็คือว่าเราจะต้องได้ดาวทอง เพลงอะไรก็ได้ ด้วยความยากระดับ expert ความยากระดับ expert มันก็ยากจริงอะค่ะทุกคน ทรายอยากให้ทุกคนลองเปิดใจแล้วก็ค่อยๆเล่น พอรู้สึกว่าเริ่มที่ easy มันก็ได้แล้วใช่ไหมคะ ก็ปรับขึ้นไปเป็น medium แล้วค่อยเป็น hard แล้วค่อยเป็น expert นะคะ มันอาจจะยากหน่อยในช่วงแรก แต่ว่าช่วงหลังๆเนี่ยทรายเริ่มที่ easy เหมือนกัน พอตอนหลังทรายก็มาเล่นเป็นโหมด expert หมดละ เล่น expert หมดแล้ว ความยากอะไรก็ไม่สนใจแล้วอะคือไม่ว่าจะเป็นเครื่องดนตรีอะไรทรายก็จะเล่น expert หมดเลยเพื่อฝึกฝนตัวเอง แต่บอกตรงๆว่าถ้าเป็นเอ่อพวก vocal พวก drum อะไรอย่างเงี้ย ก็คือเหมือนหมาเลยค่ะ vocal drum vocal drum แล้วก็กีตาร์ lead อะเหมือนหมาเลยทรายยังเล่นเบสเบสอยู่เป็นหลักนะคะสำหรับการเล่นเพลง แต่ว่าก็การเล่นได้ Gold Star ก็ถือว่ายากอยู่เวลาที่ไปเล่นเลือกเพลงง่ายๆค่ะ เราไปเล่นในโหมด Festival เนี่ย Festival Main Stage นะคะ เราจะสามารถเลือกเพลงได้ แต่ว่าถ้าเกิดเราไปเล่นใน Battle Stage มันจะเป็นการสุ่มเพลงเพื่อประชันกันเราเราเลือกไม่ได้ก็สู้ๆค่ะ แต่ว่า Quest มันมีทั้ง สอง โหมดนะ Quest มันมีทั้ง สอง โหมด ก็แนะนำว่าเล่นวันนึงเนี่ย Festival Main Stage รอบนึง แล้วก็ Battle Stage รอบนึง ทีนี้ get more than fifty percent perfect hits on easy or higher difficulty ก็คือว่าเราจะต้องกดให้ perfect ในความยาก easy หรือสูงกว่านั้นก็ได้ แปลว่าเพื่อนๆก็จะต้องพยายามกดให้ perfect ให้มันแบบพอดีกับตัวโน้ตที่วิ่งเข้ามาทรายคิดว่าทุกคนน่าจะเข้าใจหลักการเล่นทรายจึงไม่ได้ไปอธิบายว่าอะไรเล่นยังไงนะคะ เพราะว่าเอ่อตอนเข้าไปเล่นเนี่ยเราก็สามารถเข้าไปเล่นแล้วก็เข้าใจมันได้เลยเอ่ ไอ้ปุ่มวิ่งมาก็กดได้เลย ก็พยายามกดให้ตรงให้มันได้ perfect แล้วก็ถ้าได้มากกว่า ห้าสิบ เนี่ย มันก็จะได้ขึ้นมาแต่ของทรายอันนี้เพื่อนๆก็จะเห็นว่าอยู่ที่ stage สองเอง เพราะว่าทรายไปเล่นแต่ Expert ใช่ไหมคะ แล้วก็เมื่อวานเนี่ย ไปเล่นเป็นแบบ Battle Stage ซะส่วนใหญ่ ซึ่งเลือกเพลงไม่ได้ ความยากอะไรที่แบบว่าเต็ม max มามันก็จะไม่สามารถกดได้นะคะ กดให้โดนยังยากเลยอะกด <laughs> กดแบบ perfect ยิ่งยากเข้าไปใหญ่นะคะ แล้วก็อันนี้ get five star on any difficult difficulty using lead ตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆก็ต้องดูนะคะว่ามันให้เล่นอะไรของทรายนี่ให้เล่นกีตาร์ lead ซึ่งก็ยากในระดับ expert ทรายอาจจะไปเล่น lead แต่ว่าเปลี่ยนเป็น medium อะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะได้ five star คือ ห้า ดาวแบบง่ายๆอะค่ะ น่าจะหมดแล้วหรือเปล่านะ หมดแล้วค่ะ หมดแล้วสำหรับวิธีการหาแต้มของโหมด Festival นะคะ อย่าลืมนะคะว่ามันมีทั้งหมด สาม โหมด มันก็จะมี Main Stage Jam Stage แล้วก็ Battle Stage แต่อธิบายหลักๆนิดนึงแล้วกัน Festival Main Stage เนี่ย มันจะเป็นโหมดที่ เราสามารถเลือกเพลงได้เล่นกันสูงสุดได้ สี่ คน แล้วก็จะไม่มีการเอาเครื่องดนตรีมาดวลกัน จะเป็นการกดใครกดมันใครกดได้สูงสุดก็เป็นผู้ชนะอันดับที่หนึ่งไป แล้วก็เราสามารถเลือกเครื่องดนตรีเลือกเพลงได้ เลือกความยากอะไรอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันค่ะ แต่ถ้าเป็นเอ่อ Battle Stage ไปไหนแล้วอ่ะ อ่ะเดี๋ยวนะขอย้ายมาตรงนี้นิดนึง Battle Stage นะคะ ถ้าเกิดเป็น Battle Stage เนี่ย มันจะเป็นการ เล่นแบบอ่าโอเค มันมีภาพแล้ว มันมีภาพเพื่อนๆจะเห็นว่าเราสามารถปล่อยพลังใส่ คู่ต่อสู้ได้ การปล่อยพลังใน Battle Stage มันคือการที่เรากด กด Space Bar ค่ะ ถ้าเป็นในคอมกด Space Bar ถ้าเป็นโหมด เอ่อ main stage เขาจะเรียกว่า overdrive แต่ว่าในโหมด battle เนี่ย ก็จะเป็นการปล่อยพลังยิงกัน แล้วก็จอของศัตรูของคู่ตรงข้ามที่เขาถูกเรายิงเนี่ย มันจะมีเหมือนคลื่นสัญญาณรบกวนทำให้เห็นพวกเอ่อปุ่มที่มันวิ่งเข้ามาไม่ถนัดอะค่ะ ประมาณนั้น แล้วก็ใครแพ้ ใครแพ้ ใครแพ้ก็ตกรอบถูกคัดออกนะคะ ส่วน Jam Stage เนี่ย จริงๆมันเป็นโหมดที่ดีมากนะทุกคน ถ้าเกิดว่าทุกคนสามารถเปิดเพลงลิขสิทธิ์ได้ แต่ทรายไม่ค่อยได้ไปเล่นเพราะว่าเวลาที่ทรายเป็นครีเอเตอร์ใช่ เอ่อเวลาที่ทรายไลฟ์ใน YouTube เนี่ย ถ้าทรายจะเข้ามาเล่นใน Jam Stage เนี่ย มันจะต้องปิดอะปิดเพลงที่มันเป็นลิขสิทธิ์แล้วเวลาเข้าไปอะมันจะเงียบ การแจม การแจมในโหมดนี้เนี่ย มันคือการเลือกเครื่องดนตรีแล้วก็เลือกเพลงที่เราชอบเสร็จแล้วเอามาแบบปรับ เออเขาเรียกว่าปรับอะไรอะปรับ จังหวะปรับคีย์ได้อิสระทำให้เพลงในเวอร์เพลงที่แบบเราเลือกมามันเปลี่ยนเวอร์ชันกัน อย่างเช่นสมมติ vocal เลือกเพลง Save Your Tears ใช่ไหมคะ แต่ว่า vocal ก็ก็ร้องเพลง Save Your Tears ไป อาจจะมีปรับช้าเร็วคีย์สูงต่ำ แล้วก็คนที่มาแจมเนี่ยเลือกเพลงอื่น มันก็จะมาผสมกัน ซึ่งอยากให้ลองไปเล่นมากๆนะคะ มันมหัศจรรย์มาก การที่เราไม่ได้เป็นนักดนตรี แล้วเราสามารถปรับเปลี่ยนเพลงได้แบบนี้มันค่อนข้างสนุก แล้วก็ไปแจมกับคนอื่น มันสนุกมาก ถ้าสามารถเปิดเพลงได้นะคะ แล้วก็อันนี้มันถึงได้ชื่อว่า Jam Stage นั่นเอง คุณใส่พูดมายาวมากคลิปสักครึ่งชั่วโมงไม่น่าเชื่อนะคะ ก็เอ่อประมาณนี้แหละค่ะ ก็คือหลักๆนะคะ ซื้อ Festival Pass หรือจะไม่ซื้อก็ได้นะคะ เพื่อนๆสามารถเอ่อไม่เอาอ่ะ ไม่เอาไม่เอาแล้วไม่ซื้อก็ได้ แล้วก็ไปเก็บเป็นของฟรีนะคะ ไปเก็บเป็นของฟรีได้ ของรางวัลพวกนี้น่าจะมาขายนะคะ น่าจะมาขายเอ่อทีหลังแต่ว่าขายเป็น V-Bucks ซึ่งแพงมากแน่ๆเลย แต่ละชิ้นที่แยกกันนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครมี V-Bucks มีกำลังเงินก็สามารถปลดล็อกแล้วก็ไปเอาแต้มได้ แต้มเนี่ยก็อย่างที่ทรายบอกไปดู quest เป็นหลักนะคะ แล้วก็เลือกเล่นเอ่อ Battle Stage หนึ่งครั้งต่อวัน แล้วก็ Festival Main Stage ต่อหนึ่งครั้งต่อวันเท่านี้เองค่ะ พยายามเล่นทุกวันแล้วก็มันจะเก่งขึ้น มันจะสนุกขึ้น ถ้าเกิดว่ามีเพื่อน เพื่อนมีเพลงเยอะเราเลือกเพลงได้หลากหลาย ดีมากนะคะ ลองเปิดใจมาเล่นกัน สำหรับวิดีโอนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะคะ ขอบคุณน้องคนไหนที่ส่งมาส่งมาให้ตอนที่พี่เอ่อ <laughs> ไอ้นี่พอดีด้วย <laughs> ใช่อ่ะ บอกเขาไว้ คือไม่ได้บอกเขาไว้ คือไม่ได้ขอเขานะ คือบอกเขาว่า เฮ้ย ทำไมพี่ถึงไม่เคยเห็นว่ามันมาตอนไหนใช่ไหม แล้วทรายก็เช็ค shop บ้าง ไม่เช็คบ้าง แต่ว่าวันนี้ก็ไม่รู้ว่ามันมาเนี่ย เพื่อนๆเห็นปะ มันอยู่ตรงไหนวะ อ๋อ นี่ไงทุกคน โอเค ทรายเพิ่งเห็นว่ามันอยู่ตรงนี้ แล้วราคามันคือสองร้อย สองร้อยอ่ะทรายไม่ได้ดูถูกว่าแบบว่าของมันถูกนะ แต่ทรายไม่เห็นได้ยังไงว่าราคามันเป็น emote ที่น่ารัก แล้วก็ราคาน่ารักมาก ตัวทรายอ่ะค่อนข้างชอบ emote ที่มันเดินได้นะคะทรายก็จะแบบสะสมสะสม emote เนี่ยจะเป็นจะเป็นส่วนใหญ่ ไม่ว่าจะเป็น emote ขับรถ emote เต้นที่มันเดินอย่างเงี้ยทรายก็จะซื้อค่อนข้างเยอะนะคะ มี emote ประมาณนี้เยอะอยู่ แล้วก็อันเนี้ยมันผ่านการขายมาแล้วสองรอบทรายก็ไม่มีสักรอบ เช่น มาครั้งแรกทรายไม่รู้ มาครั้งที่สองทรายรู้แต่ว่ามันออกไปเมื่อวานทรายก็ถามน้องเขาว่า เฮ้ย emote อะไรอ่ะทำไมไม่เคยเห็นเลย น้องเขาบอกว่า เออ emote ชื่อนี้ครับ แต่ว่ามันมาขายเมื่อวาน วันนี้ไม่มีแล้วทรายก็แบบ อ้าว เวรกรรม โอเค เดี๋ยวเรารอบที่สาม พอมีครั้งที่สามก็น้องเขาส่งพอดีนะคะ เนี่ยเพิ่งเห็นเลยว่า อ้าว แม่งมาแล้วนี่หว่า <laughs> ก็ขอบพระคุณทุกคนรวมถึงน้องคุยไลด้วยนะคะ ที่ส่ง emote มาให้ แล้วก็ขอบคุณ skin เจมส์จากคุณสุรินหรือว่าโจนซี่โอลิแฟนส์นะคะ ขอบพระคุณมากๆ เท่มากๆ เป็น เป็นคนแก่ที่เท่มากค่ะ daddy สุดๆนะคะ ก็โอเคจะขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบพระคุณทุกคนที่ดูมาจนถึงตอนนี้ถึงหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าถ้าเกิดใครอยากช่วย support ทรายก็สามารถ donate ผ่านทางนี้นะคะ True Money Wallet แล้วก็ Prompt Pay ตาม คิว อาร์ Code หรือว่าเบอร์นี้ก็ได้ แล้วก็ถ้าใครอยากเล่นด้วยกันนะคะ สามารถมาเล่นด้วยกันตอน หกโมงถึง สามทุ่มได้ในไลน์นะคะทรายเล่นเกือบจะทุกวันยกเว้นวันที่ไม่มานะคะ <laughs> คือมาทุกวันยกเว้นวันที่ไม่มานะ โอเค งั้นทรายไปก่อน มีอะไรสอบถามก็พิมพ์คอมเมนต์ไว้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวไปช่วยตอบให้ ไปแล้วนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ เอ จะว่าไปเพลงมันก็ไม่ค่อยเหมาะกับ ไม่ค่อยเหมาะกับ เอ่อ ธีมเท่าไหร่นะ เพลงล็อบบี้ของทราย